สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมา present เรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยค่ะ เวลาและยุคสมัยที่ปรากฏในหลักฐานประวัติศาสตร์ไทย เวลาที่ปรากฏในประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยแบ่งเป็นศาสนศักราชและสถาปนาศักราช ศาสนศักราชเนี่ยก็จะมีพุทธศักราช คริสตศักราช ฮิจเราะห์ศักราช ส่วนสถาปนาศักราชเนี่ยก็จะมีรัตนโกสินทร์ มหาศักราช จุลศักราช ยุคสมัยที่ปรากฏในประวัติศาสตร์ไทยนะคะ แบ่งเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์ มียุคหินและยุคโลหะ ส่วนสมัยประวัติศาสตร์เนี่ยมีสมัยโบราณ สมัยกลาง สมัยใหม่ แล้วก็สมัยปัจจุบันค่ะ ลักษณะหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยเนี่ย ลักษณะหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในประเทศไทยแบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1. หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็จะเป็นจำพวกจดหมายเหตุชาวต่างชาติ จดหมายเหตุชาวพื้นเมือง ตำนาน พงศาวดารแบบพุทธศาสนา พระราชพงศาวดาร เอกสารราชการหรือเอกสารการปกครอง หนังสือเทศน์ วรรณคดี บันทึก จดหมายส่วนตัว หนังสือพิมพ์ งานนิพนธ์ทางประวัติศาสตร์ และก็จารึกค่ะ 2. หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร แบ่งเป็น 4 ประเภท 1. หลักฐานทางโบราณคดี เช่น หลุมฝังศพ ซากโครงกระดูก 2. หลักฐานทางประวัติศาสตร์ศิลปะ คือสิ่งก่อสร้างในงานสถาปัตยกรรม ประติมากรรม จิตรกรรม 3. นาฏกรรมและดนตรี มักเป็นศิลปะที่ได้สืบทอดจารีตมาตั้งแต่อดีต 4. คำบอกเล่า คือเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้มีการจดเป็นลายลักษณ์อักษร ไม่ได้มีการจดบันทึกไว้เป็นหลักฐานค่ะ ประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย 1. หลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานปฐมภูมิ คือหลักฐานที่เป็นของร่วมสมัย เช่น เอกสารหรือบันทึกที่เขียนขึ้นโดยบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นเหตุการณ์ รวมทั้งมีส่วนร่วมในเหตุการณ์นั้นโดยตรง เช่น ภาพถ่ายวัดร่วมสมัย โบราณวัตถุ เครื่องมือเครื่องใช้ จารึก เป็นต้น ดังนั้นหลักฐานชั้นต้นเนี่ยจึงเป็นหลักฐานที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุด 2. หลักฐานชั้นรองหรือหลักฐานชั้นทุติยภูมิ คือหลักฐานที่เขียนขึ้นหลังจากเกิดเหตุนั้น โดยผู้บันทึกเนี่ยอาจจะได้ยินคำบอกเล่าผ่านบุคคลอื่น หรือเป็นหลักฐานที่เขียนขึ้นโดยบุคคลที่อาศัยข้อมูลจากหลักฐานชั้นต้น เช่น หนังสือ งานวิจัย บทความ รวมทั้งหลักฐานที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษร เช่น ภาพยนตร์ ละคร โทรทัศน์ค่ะ แหล่งรวบรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย แหล่งรวบรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยที่สำคัญเนี่ยคือสำนักหอจดหมายแห่งชาติทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ซึ่งรวบรวมเอกสารตัวเขียนที่เป็นสมุดฝรั่ง ภาพถ่ายเก่า ส่วนสำนักหอสมุดแห่งชาติ เป็นที่เก็บเอกสารตัวเขียนที่เป็นสมุดไทย พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติทั้งในพระนครและต่างจังหวัด เป็นสถานที่ที่มีศิลาจารึก โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุเก็บไว้จำนวนมาก นอกจากนี้หอสมุดกลางของมหาวิทยาลัยต่างๆ บางแห่งชาติ เป็นที่เก็บเอกสารตัวเขียนที่เป็นสมุดไทย พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติทั้งในพระนครและต่างจังหวัด เป็นสถานที่ที่มีศิลาจารึก โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุเก็บไว้จำนวนมาก นอกจากนี้หอสมุดกลางของมหาวิทยาลัยต่างๆ บางแห่งก็มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์เก็บไว้เช่นกัน หลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยส่วนหนึ่งเนี่ยมีการพิมพ์เผยแพร่โดยหลายหน่วยงาน ซึ่งทำให้เกิดความสะดวกแก่การศึกษาค้นคว้า รวมทั้งมีการปริวรรตหรือถอดเป็นภาษาปัจจุบันด้วย หน่วยงานสำคัญที่เป็นแหล่งพิมพ์เผยแพร่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยก็คือสมาคมประวัติศาสตร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยาม บรมราชกุมารี สำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยต่างๆ ตลอดจนสำนักพิมพ์เอกชนทั้งหลายค่ะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ นางสาว Kanoktorn โมหวาน ม.6/6 เลขที่ 26 ค่ะ